หญิงอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ ผ่าตัดไทรอยด์ไปแล้ว เนื่องจากว่าเป็น papillary thyroid เนาะ รู้สึกแล้วก็รู้สึกชารอบปากหลังผ่าตัด อ่า มา สิบเอ็ด โมง เอ้ย มา สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้ว แล้วก็ทรุดลงเร็ว หายใจลำบาก แน่นหน้าอกข้อใดต่อไปนี้บ่งบอกว่าเป็นการพร่องฮอร์โมนในผู้ป่วยรายนี้ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อน ผ่าตัดไทรอยด์ทำไมชารอบปาก การผ่าตัดไทรอยด์มันมีบริเวณต่อมไทรอยด์มันจะมีต่อมพาราไทรอยด์อยู่ใกล้ๆเนาะ ใช่ไหม ต่อมพาราไทรอยด์อยู่ใกล้ๆ พาราพาราไทรอยด์ทำหน้าที่อะไรคะ พาราไทรอยด์ฮอร์โมนทำหน้าที่อะไร ดูดแคลเซียมเนาะ ที่ intestinal ของเรา แล้วก็ขับฟอสเฟตทิ้งถูกไหมคะ อ่า แล้วก็ทำให้วิตามินดีเป็น active วิตามินดีด้วย ถูกไหม อ่า active วิตามินดี แล้วยังไงต่อ เมื่อพาราไทรอยด์ฮอร์โมนหายไป แคลเซียมก็ดูดซึมน้อยลง ฟอสเฟตก็ค้างมากขึ้น ทำให้เกิดยังไง ชารอบปาก ถูกไหม ชารอบปากได้ แล้วก็ปวดตามกล้ามเนื้อแข็ง แล้วก็กล้ามเนื้อเกร็งตัวได้เนาะ เพราะนั้นก็ถามว่าอะไร pathway อะไรที่เกี่ยวข้องตัวนี้ ก็มาดู cyclic ข้อแรก cyclic guanosine monophosphate ย่อมาจากอะไร ซี จี เอ็ม พี อันที่สองคืออะไร ซี เอ เอ็ม พี อันที่สามคือ tyrosine kinase อันที่สี่คือ intracellular receptor ซี เอ ซี จี เอ็ม พี ทำหน้าที่อะไร เกี่ยวกับพวก atrial natriuretic peptide ใช่ไหม แล้วก็พวก B natriuretic peptide endothelium relating relaxing factor เนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวพาราพาราไทรอยด์ฮอร์โมนเนาะ แต่ตัวแล้วก็ต่อไป cyclic adenosine monophosphate เกี่ยวไหม อืม ตัวนี้เกี่ยวไหม ตัวนี้เนาะ เกี่ยว เพราะว่าตัวนี้โดยปกติแล้วพาราไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ย จะหลั่งออกมาไปเพิ่มตัว cyclic adenosine monophosphate ตัวนี้ขึ้นมาเนาะทำให้เกิดทำให้เกิดการ absorb แคลเซียมกลับมาแล้วก็ขับฟอสเฟตมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบขอไข่ข้อนี้ แล้วข้อคอควายล่ะ tyrosine kinase เกี่ยวกับอะไร tyrosine kinase มันเป็นสัญญาณเกี่ยวกับเอ่ออะไร อินซูลิน ใช่ไหม การดูดกับน้ำตาล อินซูลิน insulin growth factor fibroblast growth factor อะไรพวกนี้เนาะ อืม อันที่ อัน อันข้างล่าง intracellular receptor เป็นเกี่ยวกับอะไร เอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน เทสโทสเตอโรน เทสโทสเตอโรนเนาะ คอร์ติซอล อัลโดสเตอโรน พวกนี้นะคะ เพราะนั้นก็ข้อนี้ก็คือตอบขอไข่นั่นเอง